สดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ seegame gametv นะครับ จบ แค่นี้นะครับก็มีคนแนะนำผมว่า นะครับนะเลิก cast เถอะ ทำไม มีคน cast เยอะแล้วนะครับเขาบอกมานะ ก็เลยมาเปลี่ยน cast เกมนี้แหละ ก็ยัง cast อยู่ดีครับ กับพี่แก้ว พี่ไกด์น้องชิน เดี๋ยวก็จะไปทัศนศึกษาแล้วนะครับ ที่ หัวหิน ประจวบ เพชรบูรณ์ นะครับ ไปหลายที่ นะ ก็ถ้าใครอยากพบญาติไปเลยนะครับประจวบ ชะอำอะไรครับ มา ก็เดี๋ยวเราจะไป ไม่เล่นครับสองอันนี้นะไอ้บอสกับ vs ปะทะเนี่ยคนปะทะคนเนี่ยเราจะไม่เล่นครับวันนี้ก็ผมเล่นมาแล้ว17เพชรเลยอ่ะ เนี่ยแบตเหลือศูนย์เลย เดี๋ยวแคท จบเกมนี้ก็เลิกนะครับนะก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเคก็มา cast เล่นๆนะ ท่านผู้ชมดูว่าผมเปลี่ยนเกมแล้วเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่า cast แค่เกมเดียวนะ เอ้า มึงบอกอากาตัวไหนวะเนี่ยกูอยากเล่นลูกซอง กูมีลูกซองโหดด้วย บอทมา ก็เล่นมาหลายวันแล้วนะครับ ว่าละ ก็เล่นมาหลายวันนะครับ3 วันแล้ว นะครับไปหลายวันนะก็ไม่รู้กี่วันแล้ว3อะไร มาเล่นเอาเลเวลใช่ ลืมตัว นะ ก็ผมอยากได้คอมสักเครื่องที่บ้านมีนะครับแต่ ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรเลยไม่มี Wi-Fi เลย เพียงแค่เปิดเน็ตตัวเองเล่นมา อะไรเสาล่าเสาล่าถ้าใครอยู่ภาคอีสานนี่ก็จะรู้นะ ก็จะว่าตอนแรกก็จะ cast เกมกับพี่แก้วแต่พี่แก้วไม่อยู่นะครับไปธุระนะครับไปกรุงเทพ ถ้าใครบอกนะครับ บอสที่กากเอ้ย เอ็งอย่าพุ่งมาทางนี้นะ อย่าพุ่งมากูวายเลยนะ ไว ต้องการเงินครับตอนนี้ร้อนเงินมาก ไม่ตายละกูได้พยาบาล กูไม่เอากูอยากได้อะไรพวกนี้ กูไม่เอาพยาบาล เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะแคสมาครับแล้วนะครับ รอกันได้เลยนะครับ ช่วงที่เน็ตก็จะหมดประมาณเที่ยงนะครับ หมดไปเจ๊งเลย นะ ถ้าใครมีอะไรแนะนำดีๆก็แนะนำมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปเย่เด้ครับโอ้อะไรวะ อีเหี้ยปลดล็อก กูนึกว่าได้ซะอีก ก็น้องชินนะครับแนะนำบอกให้มาเล่นนะครับเดี๋ยววันไปทัศนศึกษาเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนไมครับนะครับ ไมครับวันที่17นี่แหละ18นี่แหละ7 18นี่แหละ นะ300,000โอ้โห Star Wars เท่าไหร่59กูอยากได้เนี่ยพี่จีเนี่ย เวนก็ถือจังสวัสดีครับน้อง พูดหน่อยดิ มารายการสกิททีวีทำให้ผมอยากมา cast เกมบ้าง ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ นะ เพื่อการเฉลิมฉลอง เลย1 ล้านของสกิททีวีเราก็จะมาเล่นนี่แหละครับแทนพี่เกมเขา มา มา ออกมา มาเลยมา มา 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 เอายิงเข้ามา มาเอาเข้าอีกแล้วได้เงินแล้ว เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ระเบิด โอ้ย สงสัยไม่ได้ฉลองละ อย่ามาใกล้กูไอ้พวกตำรวจทำร้ายประชาชนตำรวจทำร้ายหมอไม่ตำรวจทำร้ายแพทย์ อันนี้ไม่ได้โลนะ ใช่อารมณ์ในเกมแบบ ลูกซองกูไอ้ห่า ไม่ตำรวจทำร้ายประชาชน ตำรวจทำร้ายหมอเอาไม่ต้องขึ้น9 9อย่า เดี๋ยวพี่ก็ลงไปละเดี๋ยวพี่ก็ลง อีนี่ทำไมตำรวจยิงของมึงอะ พ่นอะไรได้พ่นยาได้ครับมึงอะ ฉลองสกิดทีวี กูว่าฉลองไม่ได้ละ มันมาเยอะซะขนาดนี้ ก็อย่าลืมติดตามสกิดทีวีนะครับกับพี่บูม บูมซาตาลิบันคนนี้ก็ชอบนะ ภาคใต้นี่ยิ่งชอบเลยนะครับนะแต่พี่เขามาดูนี่คอมเมนต์ด้วยนะภูมิใจมากเลยนะครับนะ แต่ขอ อะไร เดี๋ยวขอเรียนภาษาภาคใต้กับเขาหน่อยนะครับนะถ้าได้ไปสุราษฎร์ทีนี่ ก็มีเพื่อนอยู่ที่สุราษฎร์นะครับนะก็ เพื่อนก็ ติดตามอยู่นะครับ อย่า ทำร้ายประชาชน ตำรวจทำร้ายประชาชนตำรวจทำร้ายประชาชน นะครับถ้ามีโอกาสก็เพื่อนผมก็สืบหาดูอยู่ นะครับว่าพี่เขาอยู่ที่ไหนนะครับนะก็ สวัสดีสกิดทีวีและเวิร์มซ่าตาลิบันหรืออมแซทีวีนั่นเอง นะครับก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายอย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะคะ คุณแตกแตกไอ้ห่า <laughs> ก็บ๊ายบายนะ พี่กระเพย นะสกิดทีวี